เฮ้ยบ้านมันขึ้นเรือไหมเสอเฮ้ยบ้านมันขึ้นเรือไหมเสอเรือไหมเสอ
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
โอ้ยนางเงิน Optimum Bread เหี้ยแล้วเลยเฮ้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 ย ไม่กูบอกว่าอย่าไอ้สัส กูบอกว่าอย่าไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยแม่ตกใจเลยเหี้ยแล้วนั่นเป็นตัวใหญ่อ่ะ
กูบอกว่าอย่า
เหี้ย เป็ด
เหี้ย ร้อนเลย